สวัสดีครับ ขอพบกับลุงเจกับเรื่องเล่านิทานชาดก อำนาจกิเลสปลดเปลื้องได้ยาก จะทำให้ผู้เป็นบัณฑิต กลายเป็นผู้ไม่มีความรู้ไปได้ ซึ่งจิตที่บำบัดแล้ว ย่อมนำสุขมาให้ด้วย ว่าด้วย ความชนะที่ดี ความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา เปรียบเหมือนดังดอกบัวบานขึ้นกลางชมพูทวีป ย่อมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของเหล่าศาสนิกชน ในนครสาวัตถีนอกจากสาวกสาวิกา จะหลั่งไหลเข้ามายังพระเชตวันไม่ขาดสายแล้ว พุทธธรรมยังเผยแผ่ไปถึงบุคคลอื่นๆ ที่แม้ยังไม่ได้ฝังศรัทธากับศาสนาของพระพุทธเจ้า ก็พอได้รับความสุขอยู่เสมอเช่นกัน ดังมนุษย์ชาวสาวัตถีผู้หนึ่ง ที่รู้สึกชื่นชอบพระศาสนาของพระศาสดา มานพผู้นี้เป็นชาวกสิกรรม เมื่อว่างจากการเพาะปลูกก็มักแวะเวียนเข้าไปยัง เขตสังฆวาสเสมอ วันหนึ่ง มานพผู้นี้เกิดติดใจในอาหารที่พระเถระท่านหนึ่งแบ่งให้กิน จึงเกิดความคิดที่จะบวชขึ้น เพราะกิเลสนี้ อยากจะกินอาหารอร่อยอย่างนี้ทุกวันจริงๆ เขาจะไปหาที่ไหนมากิน จึงได้การละอย่างนี้ เขาต้องบวชซะก็สิ้นเรื่อง แค่นี้ก็จะได้กินอาหารอร่อยอย่างนี้ทุกวันแล้ว เมื่อคิดได้ดังนั้น มานพผู้หลงไหลรสชาติอาหารของพระ ก็ภาวนาเข้าบวชในพระเชตวัน ก็ได้บวชเป็นภิกษุในสำนักพระสารีบุตรสมปรารถนา เขาบวชเป็นภิกษุ ได้สักสิบห้าวัน คุ้นเคยมีความสุขกับอาหารดีๆ ที่มีผู้มาถวาย ก็เริ่มอึดอัดต่อกฎระเบียบจึงลาสิกขาไป ครั้นคิดถึงอาหารที่ถูกปาก ก็มาขอบวชใหม่อีก เขาก็ทำอยู่เช่นนี้ถึงหกครั้ง จนจดจำพระอภิธรรมได้ขึ้นใจ การบวชครั้งสุดท้ายของเขา คือครั้งที่เจ็ด จึงกลายเป็นผู้ทรงพระอภิธรรมเจ็ดพระคัมภีร์ กุศลธรรมนี้ทำให้ท่านดื่มด่ำ ในธรรมรส ไม่ดิ้นรนที่จะลาสิกขาบทอีก ทั้งยังบำเพ็ญตนอนุเคราะห์พระใหม่ด้วยการบอกธรรมให้ นั้นวันท่านก็ยิ่งเจริญวิปัสสนา ดำเนินจิตเข้าอรหัตผลโดยผลความดีนั้น ภิกษุทั้งหลายก็ยกอนุเคราะห์การบอกธรรม ขึ้นสนทนากัน ก็มีการสรรเสริญท่านและติฉินท่านไปพร้อมๆกัน เพราะมีนิสัยปุถุชน ขนาดครองผ้ากาสาวพัสถึงหกครั้งแล้ว พระศาสดาทรงตรัสขึ้นว่า ภิกษุทั้งหลาย แม้ในกาลก่อน เพียงจอบขุดดินเล่มเดียว ก็เคยทำให้สละเพศบรรพชิตได้ถึงหกครั้งมาแล้ว พระองค์ทรงตรัสเล่าชาดกขึ้นดังนี้ ในอดีตกาลก่อนโน้น ครั้งที่พระเจ้าพรหมทัต ยังคงขับคชาธาร ออกรบขยายอาณาเขต ของพาราณสี ครั้งหนึ่ง เมื่อมีชัยชนะกลับมา ก็ปรารถนาจะลงสรงน้ำในสระ ในแม่น้ำของคงคาดังเช่นเคยทุกๆวัน เราชนะแล้ว เราชนะแล้ว เมื่อพระองค์ไปถึงแม่น้ำ พระองค์ก็สนพระทัยกับชายผู้หนึ่งที่ยืนตะโกนก้องอยู่ริมแม่น้ำคงคา ทรงสั่งให้ทหารนำตัวชายผู้นั้นมาให้พระองค์ เมื่อพระองค์สรงน้ำเสร็จทรงตรัสถามชายผู้นั้นว่า เราเพิ่งชนะสงคราม ปัจจันตชนบทมา ส่วนท่าน ชนะอย่างไร ชายผู้นั้นกล่าวกับพระองค์ว่า มหาราช ถึงท่านจะชนะ มาทั้งสิบ แต่ยังต้องการครองเป็นของตนอยู่เช่นนี้ ก็ยังหาชนะเด็ดขาดไม่ ชนะเด็ดขาดเป็นของเราแล้ว ปัจจามิตรใดๆเราปราบราบคาบสิ้นแล้ว ยังมีสงครามที่ไหนให้เรารบอีกเล่า ยังไม่ได้ชนะเด็ดขาด การได้ชัยชนะเพียงครั้งเดียวไม่กลับมาพ่ายแพ้อีก คือการชนะเด็ดขาด พระองค์ต้องเอาชนะกิเลสภายในตนให้ได้ เพียงครั้งเดียวก็จะไม่ทรงพ่ายแพ้อีกตลอดกาล ชายในอาภรณ์นักบวชนั้น แสดงพระสูตรสาธกว่า ผู้ชนะหมู่มนุษย์ในสงคราม ถึงล้านคนยังสู้ผู้ที่ชนะ ตนเพียงคนเดียวไม่ได้ ผู้ชนะดังนี้จึงถือเป็นจอมทัพอย่างแท้จริง พระราชาพรหมทัตสดับธรรม มีเหตุผลเช่นนี้ ก็มีพระทัยน้อมให้ทรงละกิเลส ปรารถนาจะรู้ที่มาแห่งชัยชนะกิเลสของชายผู้นั้น ชายผู้นั้นถวายเทศนาเล่าขึ้นว่า มหาราชผู้เจริญ ข้าพเจ้านามว่าอุทาระ เกิดและเลี้ยงชีพด้วยอาศัยกสิกรรม อาศัยจอบที่ตกทอดมาจากแต่ปู่ทวด พลิกผืนแผ่นดินเพาะปลูกอยู่ในชนบท ปลูกน้ำเต้าฟักแฟงใดๆก็ล้วนบันดาลขึ้นจากแรงและจอบเล่มนี้ ข้าพระองค์จึงบำรุงดูแลทั้งใบจอบด้ามจอบ อย่างรักใคร่หวงแหน เพราะเป็นทรัพย์สมบัติชิ้นเดียวที่มี แต่เมื่อผ่านฤดูกาลนานเข้า เกิดเบื่อหน่ายชีวิตคฤหัสถ์คิดออกบวชเป็นฤาษี ข้าพระองค์ก็เช็ดถูจอบอย่างดี นำมันห่อผ้าจนหนาแน่น แล้วนำไปฝังไว้ที่ที่มิดชิด เพราะยังรักและอาลัยอยู่มาก จากนั้นก็ออกแสวงหาเครื่องนุ่งห่มใหม่ ถือเพศบรรพชิตเป็นพระฤาษี ออกมุ่งสู่หิมวันตประเทศ แสวงกวิโมกขธรรม ข้าพระองค์บวชเป็นฤาษีอยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่ ก็คิดถึงจอบเล่มนี้ เพราะเป็นสมบัติคู่กายคู่ชีวิตกันมานาน จึงออกจากเพศฤาษีกลับมายังสวนผัก ขุดเอาจอบมาทำกสิกรรมต่อ ข้าแต่มหาราชา ข้าพระองค์เมื่อเบื่อชีวิตปุถุชน ก็เอาจอบฝังดินไปเป็นฤาษี ครั้นเบื่อหน่ายเพศบรรพชิตก็สึกเป็นเช่นนี้มาถึงหกครั้งแล้ว สุดท้ายข้าพระองค์ได้นำตัวตั้งของกิเลส คือจอบคู่ชีวิตเล่มนี้ขว้างทิ้งลงแม่น้ำ ข้าพระองค์หันหลังเขวี้ยงมันไป เพื่อไม่ให้พบเห็นจุดที่มันจมอยู่ และข้าพระองค์ก็ตัดขาดกิเลสกับมันแต่บัดนั้น เมื่อเวียงกิเลสจมหายจิตใจก็เบิกบาน มีชัยชนะที่ไม่อาจตกอยู่ในอำนาจรักใคร่อยากได้มันอีก มหาราช ที่มาแห่งคำว่าเราชนะแล้ว เราชนะแล้วก็มีอย่างนี้ และตัวเราก็จะเป็นฤาษีในป่าหิมพานต์ไม่กลับไปเป็นทุกข์อีก พระเจ้าพรหมทัตสดับแล้ว ทรงละกิเลส ทรงมีพระทัยอยากบรรพชา ทวยทหารก็พากันละกิเลสได้เช่นเดียวกันทั้งกองทัพ ครั้นนั้นพาราณสีและเมืองปริมณฑลอีกเจ็ดพระนคร ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมโหฬาร กษัตริย์ พราหมณ์ คฤหบดี ทวยทหารประสบนิกรมากมาย พากันสละทรัพย์สมบัติ ออกถือบวชติดตามพระเจ้าพรหมทัต ขบวนพระมหากษัตริย์ทรงดำเนินตามหลังฤาษี มุ่งสู่หิมวันตประเทศ ครั้นนั้น มหาชนหลั่งไหลสละกิเลส ออกบวชในการนั้นเป็นระยะทาง สิบสอง โยชน์หรือ
พูดพอประมาณไม่แข็งกร้าน
หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรทีเดียว
ถ้อยคำของผู้ที่แสดงอรรถ
กุทาระฤาษี
เป็น ด้วยถ้อยคำ
ทำบริกรรมแล้วบวชให้พระราชาและเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย
เป็นถ้อยคำที่เป็นภาษิต พระมารดาได้ฟังเช่นนั้น
ทั้งหมดเพ่งกสิณเจริญพรหมวิหารธรรม
ทรงกล่าว ว่า
จนสังขารดำเนินไป
กิเลส
ถึงจุดสิ้นสุดอย่างมีความสุข
ถึง
พระศาสดาแสดงธรรมเทศนาชาดกจบแล้ว ทรงตรัสว่า อำนาจกิเลสปลดเปลื้องได้ยาก ก็ทำให้ผู้ที่เป็นบัณฑิตกลายเป็นผู้ที่ไม่มีความรู้ไปได้ ซึ่งจิตที่บำบัดแล้ว ย่อมนำสุขมาให้ด้วย ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับในวันนี้ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุข คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมดังใจมุ่งมั่นปรารถนา สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ